GuideGame
Enemy dropping in.
เนี่ยนะฮะเราก็ได้ปืน อันนี้มาแล้วนะฮะเป็นปืนพกนะครับ จะลองใช้กันดูนะครับ สรุปว่าปืนการ์ตูนก็เป็นปืนของเล่นจริงนะฮะใช้อะไรไม่ค่อยได้นะครับหรือเราใช้ไม่ค่อยเป็นด้วยนะฮะ ก็เอาไว้พกติดตัวเป็นปืนสำรองนะครับผม โอเค ถัดไปก็คือเลเวลห้าสิบนะฮะอันนี้ เดี๋ยวเราลองเข้าไปดูสักหน่อยนะฮะจะเป็นโอเปอเรเตอร์ตัวใหม่ Boarding Party โอเคก็ประมาณนี้นะครับ เนี่ยฮะนี่มาเป็นแก๊งนะครับ จะเน้น เก็บเงินนะครับเพื่อ ฟาร์มเบลเยอะๆนะครับรู้สึกว่าเราไปฟาร์ม ประสบการณ์ของปืนเนี่ยมันจะ ทำให้ฟาร์มเบลได้น้อยนะฮะ โอเคก็เดี๋ยว โอ้รู้สึกอันนี้มาแค่สองคนนะฮะโอเค เดี๋ยวตั้งใจเก็บเงินเก็บทอง อ้าวเฮ้ยรีบโดดไปทำไมล่ะเนี่ย
Enemy dropping into the A O.
Sustaining fire.